เรื่องของการทอผ้าของพี่น้องทางบ้านโนนธาตุนะคะอำเภอพนาตอนนี้ต่างกะเร่งผลิตนะคะผ้าตามออเดอร์ที่มีการสั่งไว้นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นงานที่สร้างอาชีพให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์บ่ขาดสายกันเลยนะคะสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของผ้าขาวม้า ซึ่งจังหวัดอำนาจเจริญ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพ หรือชาวบ้านที่มีความสามารถด้านการทอผ้านำผ้าพื้นถิ่นที่ทอโดยคนในชุมชน โดยเฉพาะผ้าขาวม้านำมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าสำหรับสวมใส่ทำงาน หรือใส่ในชีวิตประจำวันได้ รวมถึงแปรรูปเป็นกระเป๋าของใช้ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันมีกลุ่มทอผ้าขาวม้าอยู่ในพื้นที่ทั้ง 7 อำเภอ รวมมากกว่า 100 กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มได้มีการออกแบบลวดลายสีสันที่แตกต่างกันไป แต่ยังคงความเป็นอัตลักษณ์ลายตารางของผ้าขาวม้าไว้อย่างชัดเจน ทำให้มีผ้าขาวม้าหลากหลายรูปแบบให้เลือกซื้อ จึงเป็นที่มาของคำว่าอำนาจเจริญเมืองหลวงของผ้าขาวม้านอกจากนั้นจังหวัดอำนาจเจริญยังได้มีการจัดตั้งโครงการผ้ามหาอำนาจ ซึ่งเป็นการสนับสนุนให้กลุ่มทอผ้าในจังหวัดอำนาจเจริญ ใช้สีจากธรรมชาติในการย้อม ซึ่งเป็นสีจากเปลือกไม้ใบไม้ที่หาได้ในท้องถิ่น เช่นเดียวกันที่กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนธาตุ ตำบลพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ สมัยก่อนชาวบ้านในพื้นที่ตำบลพนา ได้มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทอผ้าไหม และการย้อมสีธรรมชาติ และมีความเชี่ยวชาญในการย้อมครามไว้สำหรับใช้ในครัวเรือน โดยถ่ายทอดและสืบสานวัฒนธรรมการทอผ้ามาหลายรุ่น จนมีช่างทอผ้าฝีมือดีเกิดขึ้นในพื้นที่ จึงได้มีการรวมกลุ่มสตรีของหมู่บ้านที่มีความชำนาญ ในการทำหัตถกรรมทอผ้าและย้อมคราม จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนธาตุและเป็นศูนย์การเรียนรู้ผ้ามัดหมี่ย้อมครามเป็นแหล่งเผยแพร่องค์ความรู้ รวมถึงสร้างเครือข่ายทั้งในชุมชนและนอกชุมชน ปัจจุบันกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนธาตุต้องเร่งทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะให้ทันออเดอร์ตามลูกค้าสั่ง โดยเฉพาะการทอผ้าขาวม้ารายตัว S ลายพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และลายดอกการกลับ ซึ่งเป็นลายประจำหมู่บ้านที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะมีความประณีตสวยงาม เป็นงานฝีมือที่ทำด้วยใจ และทุกขั้นตอนมาจากธรรมชาติ
ที่หลักๆก็คือครามกับสีธรรมชาติค่ะ เคมีนี่บ่จำเป็นบ่ทอนะคะ เพราะว่าเราทำครามกับสีธรรมชาติสองอย่างค่ะ ครามนี่คือก็สิได้เฮ็ดก็มีแม่ๆและพ่อแม่พาเฮ็ดเฮ็ดมาอยู่แล้วมันเลย ได้ความรู้มาแหน่มาเฮ็ดนำแหน่นะคะ ผูกพันมาสัมผัสอยู่ซุมื้อซะเว้าง่ายๆ ทออยู่ตลอด บัดสีธรรมชาตินี่ก็คือเปลือกไม้นำ ไร่นำนาและวัตถุดิบที่มันมีตาม หัวไร่ไปนานะคะ คือดอกจานจั่งซี้
บ่อึดเนาะค่ะเปลือกไม้
คือสมุนไพรที่เราปลูก
ย้อมได้เบิดซุสี
ส่งโรงพยาบาลอยู่แล้ว แต่ว่าเราแบ่งครึ่งหนึ่งไว้ถ้าทอมาย้อมผ้านะคะ มันก็ง่าย บัดสีไม้สีเปลือกไม้นี่ก็ต้นดู่ต้นสะคามนำนาเรานี่ก็มีนะคะ บัดสีที่เพิ่นกำหนดมาคือสีน้ำตาลสีหยังจั่งซี้มันก็ เปลือกม่วงหิมพานต์จั่งซี้ก็ได้ ใบขี้เหล็ก มะม่วงอ่อน มะม่วงป่าจั่งซี้ก็ได้นะคะ บักคูนแห้งแหน่ คูนแห้ง คูนดิบ ใบหัวกวาง แล้วใบใหญ่ๆ นำวัด ใบสัก ใบหยังนี่ก็ออกสี
แม่น คูนแหน่ เปลือกพร้าวแหน่
เปลือกมะขาม เม็ดมะขาม สีน้ำตาล
ย้อมได้เบิดซุสีซุไม้นะคะ
แต่ว่าทุกเทศกาลของกลุ่มก็ขายตลอด แล้วก็นักท่องเที่ยว แล้วก็ขาจร เราต้องมีแบ่งผ้าเป็นล็อกเป็นล็อกไปนำ มีจนย้าน จนแม่ย้าน เห็นลูกค้ามานี่เตรียมหลบ
เข้าบ่ทัน เข้าบ่ทันเพิ่น เพิ่นมาสั่ง
คันว่าสินค้าขายดีนี่ ขึ้นว่าคามกับธรรมชาตินี่เพิ่นละชอบโลดนะคะ ผ้าขาวม้า ผ้าถุงก็มาที่หนึ่ง ผ้าคือคามนี่ก็มาที่หนึ่ง มาตลอดนะคะ บาดการขายผ้าหรือว่าการทำงานนี่ ในกลุ่มนี่สิเน้นให้ลูกค้ามาเห็นทุกขั้นตอนเอง คันว่าเป็นเคมีก็สิบอกเลยว่าเป็นเคมี คันว่าธรรมชาตินี่เฮ็ดจากอันเปลือกไม้ประเภทใดก็เฮ็ดให้เขาเบิ่งเลยนะคะ เขาก็สามารถจับต้องได้ บางเทื่อก็ให้เพิ่นสัมผัสหัดทอหัดหยังเองก็ได้ว่ามัน ข้อยขายราคาส่ำนี้ส่ำนี้ ตุเจ้าลองเฮ็ดเบิ่งดูมันง่ายบ่ บางเทื่อก็ให้เพิ่นเบิ่ง เวลาเพิ่นเห็นของให้เพิ่นตัดสินใจโลดว่าสมควรซื้อหรือไม่ซื้อ จริงหรือไม่จริงซี้นะคะ กลุ่มนี่สิบอกเลย คันว่าคามตัวนี้มันเข้มแปลกกว่าหมู่นี่ ข้อยผสมซองเด้อ ก็บอกเพิ่นไปนำ แต่ว่าคือจั่งซี้บ่มีการผสมของแท้ 100 เปอร์เซ็นต์
เข้มปานใดก็ได้อยู่เด้อค่ะ คาม แต่ว่าชอบ แต่ว่าลูกค้านี่บ่ค่อยมักเข้มปานใด เอาแบบนวลๆ คันเข้มเพิ่นก็
คันแม่ลาวคั้นนี่ ลาวสิคั้นตามลูกค้าสั่ง เอาระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 หรือว่าเอาแบบเข้มจัด แม่ลาวก็เฮ็ดให้ได้ เพราะว่าความชอบของลูกค้ามันมาบ่คือกัน
บ่ค่อยมีผู้สั่ง
ตัวที่ทออยู่นี่กะละกับเป็นลายของโนนธาตุค่ะ กะละกับ แต่ว่ากะละกับที่จริงมันทอใส่ผ้าคลุมไหล่กับผ้าถุง แต่ว่ากะละกับตัวนี้บังคับให้ลงช่องผ้าขาวม้ากับลายพระราชทาน
นอกจากการทอผ้าหลากหลายชนิด หลากหลายลวดลายแล้ว กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนธาตุ ยังมีช่างตัดเย็บผ้าที่มีฝีมือในการออกแบบ ตัดเย็บเสื้อผ้าที่มีรูปทรงที่ทันสมัยสวยงาม โดยใช้ผืนผ้าของตนเองที่ถักทอขึ้นในชุมชน ซึ่งได้รับความนิยมจากลูกค้าทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานคร ที่มียอดสั่งจองเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญ